สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับอยู่กันกับเกม Home Sweet Home Online ก่อนที่จะเข้าเนื้อหาในคลิปนี้นะครับ ก่อนอื่นเลย ผมขอกราบขอบคุณงามๆนะครับสำหรับผู้ที่เข้ามาเยี่ยมชมมาดูแล้วก็มากดไลค์ คลิปพาทัวร์ด่านในเกม Home Sweet Home Online นะครับ ไม่ว่าจะเป็นด่านเรือนครูสมัย แล้วก็ด่านป่าโอโนะด้วยครับ คือ2คลิปเนี่ยไอพาทัวร์2ด่านเนี่ยบอกเลยว่าผลตอบรับเนี่ยออกมาได้ดีมากๆ ยังไงครับก็ต้องขอกราบขอบคุณจากใจจริงเลย นอกจากนี้นะครับคลิปผมเนี่ยช่องผมเนี่ยก็จะเข้าสู่หลัก 1,000 ซับแล้วนะครับ ผู้ที่เข้ามาเยี่ยมชมคลิปนี้เนี่ยหรือว่าแวะผ่านเข้ามาช่องผมเนี่ยก็สามารถกดตามเพื่อ ชมคอนเทนต์สุดจะบันเทิงรวมถึงให้กำลังใจผมได้นะครับ ซึ่งเนื้อหาหลักในคลิปนี้ครับก็คือเราจะพาทัวร์ด่านป่าโขมด ซึ่งเป็นด่านที่เข้ามาใหม่ในโหมดตัดนิวรณ์หรือ 4v4 นั่นเองครับ ซึ่งแน่นอนว่า ด่านใหม่ ก็ต้องมาพร้อมกับ ของขลังอันใหม่ ซึ่งของขลังนั้นมีชื่อว่า นี่ครับ ตลับสีผึ้งเครื่องเส้น ซึ่งจะเพิ่มโอกาสไปด่านป่าแบบ 100% เลย และเครื่องเส้นแบบนี้นะครับ ก็หาได้ที่หม้อพดด้วง ใน ร้านค้าไม่สิ มาตรงหม้อพดด้วง นี่ หม้อละโมบ แล้วก็หม้อพดด้วง แล้วก็ตรงนี้ครับ เอาตังค์ในเกมซื้อได้ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ ก็ไป รับชมคลิปพาทัวร์ด่านป่าขโมดได้ณบัดนี้ โอเคครับ เราอยู่กันที่ด่านป่าขโมดนะครับ ว่าแต่อยู่ตรงไหนของแมปเลย โอ้โห นี่มันถ้ำเลยนี่หว่า แล้วนี่มีท่อด้วย มีกล่อง มีแท่นพิธี มาเดี๋ยวผมขอหายันก่อนนะครับ เพราะว่าผมจะพาดูด้วยว่าตรงไหนแปะยันได้ตรงไหนแปะไม่ได้ โอ้โห กูต้องการยันมึงให้ยากูเฉยเลย มา สายสิญจน์โอเค เดี๋ยวเอาสายสิญจน์แทนก็ได้ครับ ตัวนี้1จุดแล้วนะ นี่ครับก็เป็นไกด์ติมทวิชาติพาทัวร์ นี่เราก็อยู่กันในส่วนของถ้ำของด่านป่าขโมดนะครับ ไม่รู้ขโมดหรือขโมดนะ และกูเจอทัวร์ญี่ปุ่นอีกแล้ว <laughs> จากคลิปที่แล้วเลยไม่ได้ ใช่ นี่นะครับก็เป็นจุดตรงนี้ก็วางสายสิญจน์หรือไม่ก็แปะยันได้1จุด แล้วก็ตรงนี้อีก1จุดด้วย คือไอ้ตรงที่มีอักขระเนี่ย คือเราสามารถพันสายสิญจน์หรือแปะยันได้นะครับ ตรงนี้จะมีอยู่แล้ว2จุด โอเค แล้วก็ตรงนี้มีท่อให้มุดด้วย โอ้โห แล้ว คือถ้าเกิดถ้ำเนี่ยกูต้องลงไปสวดข้างล่างกันใช่ไหมเนี่ย มาออกข้างนอกหน่อย โอ้ว้าว ตรงนี้อีกหนึ่งจุดและมีประตูไม้ด้วย โอเค ไอ้แต่จุดนี้ก็ มันก็ไม่ห่างกันมากเท่าไหร่นะก็โอเคอยู่ มามุด ก็คือมุดแบบจากตรงนี้แล้วก็ไปโผล่นอกถ้ำได้ แล้วตรงนี้เหมือนจะมีทางเข้าไปใช่ไหม ใช่ตรงนี้มีออกซ้ายไปเลย โอเคเดี๋ยวผมขอเดินดูตรงนี้สักครู่นะ โอเค เดี๋ยวผมจะเอาถ้ำเป็นศูนย์กลางนะแล้วเดี๋ยวขอเริ่มจากตรงนี้ก่อน ตรงนี้ก็มีประตูเปิดปิดแล้วก็วางสายสิญจน์หรือแปะยันได้ ตรงนี้มีบันได แล้วก็ตรงนี้มีจุดโดดด้วยโอเคโดดปุ๊บ ปึ๊บ มาแล้วก็ถ่ายรูปกู ตรงนี้อีกหนึ่งจุด แล้วก็ตรงนี้มี ท่อมุด ตรงนี้แท่นพิธี แล้วก็ตรงไปเนี่ยโอ้โหเหมือนจะมีจุดวางนี่นะ แล้วก็มี ประตูนี่ประตูแล้วก็ข้างหน้าเนี่ยข้างหน้าเหมือนมีจุดพันสายสิญจน์อยู่สักจุดสองจุดด้วยนะ เดี๋ยวเรา ขอไปทางนี้ก่อนแวะสักนิดนึง ป่าดงพงไพรของแท้เลย แต่แวะแป๊บเดียวพอครับเดี๋ยวเราขอไปตรงนี้ก่อนทางตรงก่อน ในน้ำก็จะหนืดด้วยตรงนี้คือหนืด เนี่ย อันนี้คือ ผมกดวิ่งแล้วอันนี้คือกดชิปนะเห็นไหมหนืด ซึ่งผีก็น่าจะหนืดด้วย เปิดประตูปิด โอ้โหตรงนี้มี2จุดจริงด้วยเว้ย แล้วก็ตรงนี้เหมือน เป็น เรียกว่าเป็นคล้ายๆแท่นพิธีอ่ะ เหมือนเขาประกอบพิธีกรรมอ่ะแล้วก็โอ้ว้าว นี่มัน ของเส้นเลยนี่หว่า มาเดี๋ยวขอซูมดูหน่อย โอ้โหมีเหล้ามีพวง พวงหลีดพวงมาลัย ของเส้นครับของที่เป็นจุดทำพิธีกรรม ผมจะเรียกว่าเป็นจุดทำพิธีกรรมไม่ยากละกันนะ แล้วก็มาออกจากสะพานเนี่ยก็จะมีตรงนี้ต่อ แล้วก็มีประตู แล้วก็ลงน้ำไปเลย มันเป็นน้ำตก ตรงนี้ก็เป็นจุดตันเลยเป็นน้ำตก โอ้โหอืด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  อืดจริง อันนี้สะพานนะสะพานที่เราวิ่งมาเอ้ยเดี๋ยวก่อน โอเค ถ้าเรามาจากตรงนี้เนี่ยมันจะลงน้ำก่อนแล้วก็มาตรงกลางเนี่ยตรงนี้คือถามว่าตรงกลางไหม มันก็ดูกึ่งกลางนะเพราะว่าอันเนี้ยมีประตูหนึ่งบาน แล้วตรงนี้ก็มีอีกหนึ่งบาน แล้วก็มีโอ่งให้มุดด้วยแล้วก็ตรงกลางเป็นสะพาน ซึ่งเราสามารถโดดได้ แต่ผมแนะนำนะถ้าโดดตรงเนี้ยเราขึ้นตรงนี้ดีกว่าเพราะมันใกล้กว่า พอเล่นได้นิดนึง แล้วก็มุดโอ่ง ไปโผล่ตรง โผล่ตรงนี้ใช่ โอ่งก็ไม่ห่างกันมากด้วย โอ่งไม่ห่างกันมากจุดโดดตรงนี้คือไม่ห่างกันมากนะเนี่ยจุดโดดก็ ไปโผล่ก็ไปตรงนี้ได้ ซึ่ง เอาจริงแล้วอะถามว่ามาตรงนี้ได้ไหมมันก็มาได้เหมือนกันเว้ยแต่ว่ามันไกลกว่า แต่ที่เรียกว่าตรงนี้เป็นตรงกลางอะเพราะว่าให้เราเห็นภาพง่ายขึ้น เนี่ยเห็นไหม คือถ้าเกิดเอาตรงเนี้ยเป็น เขาเรียกไงเอาเป็นจุดตัว mark อะอันนี้มันก็อยู่กลางแหละ ก็คือแบบว่า mark ให้ไปตรงกลางแต่ เอาเป็นว่านะ ถ้าเรามาจากตรงนี้ปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวดูก่อนเนี่ยถ้าเรามาจากตรงนี้ปุ๊บนะ เนี่ย เราก็สามารถมาเล่นตรงแท่นพิธีตรงไอ้ตรงบ่อพิธีกรรมได้แล้วก็ จะเล่นแบบว่าตรงสะพานก็ได้หรือว่าจะเล่นประตูตรงนี้ก็ได้ เพราะว่าลงน้ำปุ๊บคือแบบมันอืดทั้งคนทั้งผีเลย ยกเว้นผีที่มี skill ในการ ช่วยในการเคลื่อนที่ แล้วก็จุดไอ้พวกแปะยันหรืออะไรเงี้ยก็เยอะอยู่นะ เนี่ย ตรงนี้ก็มี โอ้ตรงนี้ก็มีแฮะ ตรงนี้ก็ มีบ้านเล็กด้วย โอ้มีแท่น เดี๋ยวก่อนนะ อ๋อแท่นพิธีอยู่ตรงนี้ โอ้โหนี่มัน ตรงนี้ผมจะเรียกว่าบ้านน้ำตกทุยตรงเนี้ยผมจะเรียกว่าบ้านน้ำตกแล้วกันนะ เนี่ยเห็นไหมมีการน้ำตก เนี่ยคือออกจากจุดนี้มาเราก็เข้าซ้ายมาเล่นตรงบ้านน้ำตกได้ ตรงนี้ก็โอ้โห แล้วก็มีบ้านเป็น เป็นบ้านไอ้บ้าน ตรงสูงกันไม่รู้เรียกว่าอะไรนะ หรือถ้าเรียกง่ายๆคือบ้านสองชั้นแหละ <laughs> ถึงแม้ว่ามันจะมีแค่ข้างบนเป็นไอ้นี่ ก็ตามเนี่ย แล้วก็มีจุดโดด แล้วก็มีรูด้วยมีจุดโดดปึ๊บ โอเค ย้ำนะครับว่านี่คือการทัวร์ครั้งแรกจริงๆนะคือผม เข้าเกมมาปุ๊บคือผมมาตรงนี้ก่อนเลย ไม่ได้แบบว่ามีการไปแอบเล่นมาก่อนนะครับ เนี่ยพอออกจากสะพานเสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะวิ่งฉีกได้ประมาณสัก 2-3 ทางนะก็คือเราจะเข้าไปตรงนี้ ใช่ตรงนี้มีประตูด้วย เดี๋ยว ก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะ นี่ไงออกจากสะพานตรงนี้เสร็จปุ๊บ เราจะเข้าไปเล่นตรงบ้านน้ำตกก็ได้หรือบ้าน ตรงสูงก็ได้หรือจะกลับเข้าไปลายเดิมก็ได้ เนี่ยแล้วตรงเนี้ย เนี่ยมีจุดเป็นให้พันสายสิญจน์หรือว่า แปะยันได้3จุดเลย แล้วก็มีประตู แล้วก็ตรงนี้ตรงนี้เหมือนจะพอวนได้นิดนึงนะเห็นไหมเนี่ย วนได้นิดนึง ซึ่งจุดเนี้ยผมมองว่านะดีวิดีอะเราแอบจะหลอกไฟศัตรูได้นะ เนี่ย แล้วก็มีตรงนี้อีกตรงนี้คือมันติดกันเลยไอ้จุดแปะไอ้แปะยันเนี่ย แล้วก็พอเข้ามาตรงนี้ปุ๊บพอเข้ามาบ้านตรงสูงเนี่ย ก็จะเข้ามาเล่นตรงนี้ได้แล้วตรงนี้มีแท่นแล้วก็มีรูด้วยแล้วก็มีจุดโดด ปุ๊บ ซึ่งตรงเนี้ยผมว่านะน่าจะกลับเข้าสู่ตรงถ้ำดังเดิม ตรงนี้ก็เป็นน้ำตกละ เนี่ย อันนี้คือทางที่เราเข้ามาตอนแรกเลย รอบๆเนี่ยก็ ถูกล้อมด้วยน้ำตกนะ แล้วก็มีหมูย่างด้วยถุยไม่ใช่ละหิวเลยกู แล้วเข้ามาตรงนี้ก็กลับเข้าสู่ถ้ำ ใช่ไหม ตรงนี้ก็กลับเข้าถ้ำโอเคกลับเข้าถ้ำที่เรามานะ แล้วก็ ตรงนี้ก็ เหมือนจะมีทางเข้าถ้ำอยู่ใช่ไหม ใช่ตรงนี้มีทางเข้าถ้ำแล้วก็มีจุดพันสายสิญจน์ด้วยแล้วก็นี่ไงเห็นไหม เราก็กลับมาเข้าถ้ำดำทุยเราก็กลับมาเข้าถ้ำดังเดิม คือผมเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างจะลิ้นรัวอยู่แล้ววันนี้ช่วงนี้คือลิ้นรัวเป็นพิเศษเลยนะ รัวได้รัวดีไม่เหนื่อยล้าเลยกู นี่นะครับเนี่ย มันก็จะประมาณนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเราเอาถ้ำเป็นแลนด์มาร์กเนี่ย แปลงร่างเหรอเป็นอันตัว หวัดดี อยากรับให้กูดูเหรอ นี่นะครับเนี่ยเห็นไหม เราโดดมาปุ๊บ นี่อันนี้คือจุดที่1แล้ว แล้วก็จุดเนี้ยเราสามารถเลือกเข้าได้2ทางสองทางหลักเลยก็คือ ทางไป บ้านแล้วก็ทางไปน้ำตก เนี่ยเห็นไหมตรงเนี้ยคือมันจะเป็นโซนน้ำตก โซนน้ำตกเลยเนี่ย แล้วก็ เอาดีกว่า แล้วก็โซนตรงเนี้ยมันก็จะเข้าทางบ้าน เนี่ย เข้าทางบ้าน เนี่ยมันจะแบ่งเป็นคือถ้าเราเอาถ้ำเป็นหลักเนี่ยแล้วเราออกมาจากตรงเนี้ย มันจะมีโซนน้ำตก กับบ้าน นี่เห็นไหมตรงนี้จะเข้าบ้านฝั่งขวาเนี่ยจะเข้าบ้านแต่ถ้าเกิดฝั่งซ้ายนี่จะเข้าน้ำตกแล้วก็ไปสู่ลานพิธีกรรม คือสังเกตเนี่ยแมปโดยรอบเนี่ยมันถูกล้อมด้วยน้ำตกนะ ตรงเนี้ย เห็นไหมเนี่ยน้ำตกป่าดงพงไพรเต็มไปหมดเลย นี่ เอ้ยแต่ พูดจากใจนะผมว่าผมพอจำแมปได้คร่าวๆแล้วถึงแม้ว่าอาจจะยังไม่100%ก็ตาม เนี่ยเห็นไหม เข้ามาตรงนี้ปุ๊บ ปึ๊บ นี่ ตรงนี้คือมันจะเป็นป่าแล้วก็นี่เข้าบันไดเข้าถ้ำคือถ้ำเนี่ยมันจะมีทางออกอยู่2จุดนะ คือถ้าเกิดว่าเรา เกิดมาตรงในถ้ำเนี่ยแล้วเราเลือกที่จะออกไปตรง จุดมุดตรงนี้เนี่ยมันคือ ตรงเนี้ยคือมันจะเข้าสู่2ทางที่แบบมันจะไปสู่ถ้ำ ไม่ใช่ถ้ำคือเป็นตัวน้ำตกกับบ้าน แต่ถ้าเกิดว่าเราออกมาจากทางนี้เนี่ยถ้ำเนี่ยมีทางออก2ทางนะถ้าเกิดเราออกจากทางนี้ปุ๊บ นี่ตรงนี้เนี่ยมันจะเข้าสู่ตัวบ้านเลยเห็นไหมโผล่ปุ๊บคือเรามา กับบ้าน2ชั้นเลย เนี่ย นี่ แล้วเข้าสู่จุดจุดจุด ซึ่งเข้าไปทางขวานะแล้วก็เข้าไปสู่ตรง ถามว่ากลางแมปไหมจะเรียกว่าเป็นแถวน้ำตกแถวป่าแล้วกัน นี่ นะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าออกซ้ายไปเนี่ย ถ้าเกิดว่าออกซ้ายไป ก็จะเข้าสู่โซนที่เป็นบ้าน2ชั้นแล้วก็สามารถวกกลับเข้าถ้ำได้ เห็นไหมเนี่ย มาทางนี้ โดยรวมแล้วแมปนี้เนี่ย คือสเกลมันถ้าในมุมผมนะ ผมให้ประมาณย้ำนะอันนี้ประมาณนะ ประมาณด่านเรือนครูสมัยเลยขนาดคือรู้สึกเหมือนจับพอๆกันเลยนะ หรือไม่ก็อาจจะเล็กกว่าเล็กน้อย แล้วนี่อะไรเนี่ย นี่นะครับถ้าเกิดเราปล่อยให้ AFK นานๆเนี่ยเขาก็จะลำ ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วมั้งใช่ไหม ตอนนี้ทัวร์ญี่ปุ่นคือแปลงร่างเป็นลาตีนะ ดูทรงแล้วเนี่ย โอเค น่าจะครบ แล้วแหละ ปล่อย โอเคครบแล้วครับหมดเวลาพอดีเป๊ะเลย ก็ คลิปนี้นะครับก็จบลงประมาณนี้นะครับถ้าชอบนะครับกดไลค์กดแชร์กดซับด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ